And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง bomzaghi review นะครับจริงๆคลิปนี้เนี่ยตอนแรกอะผมตั้งใจจะทำรีวิวยกแพ็คอัพให้ดูยกแพ็คในแพ็คของ Barcelona นะครับผมเหมือนกับตอนที่ทำแพ็คอาร์เซนอลแพ็คนี้นะครับที่ซื้อมายกแพ็คนะครับแล้วก็อัพให้ดูเลยนะครับแนวทางการอัพแต่ละตัวทุกตัวนะครับผมเหมือนกันตอนแรกตั้งใจจะทำแบบนั้นนะครับแต่คิดไปคิดมานะครับแล้วก็ย้อนกลับไปดูผลตอบรับนะครับผมในการทำคลิปรีวิวยกแพ็คในแพ็คอาร์เซนอลนะครับผมจึงได้เข้าใจว่าในโลกความเป็นจริงตอนนี้เนี่ยครับผมแพ็ค full team มันเริ่มมีสีสันที่ลดลงไปอันนี้ว่ากันตามตรงเหตุผลที่1นะครับเป็นเหตุผลหลักเลยนะครับก็เนื่องจากที่พวกเราเรียกร้องกันเข้าไปนี่แหละนะครับว่า 1 ไม่อยากให้มีนักเตะหมดสัญญาการ์ดนักเตะหมดสัญญานะครับ2นะครับไม่อยากให้เปลี่ยนการ์ดนะครับเหมือนกับตอนภาค PES นะที่เปลี่ยนการ์ดเป็นการ์ดเทาการ์ดชมพูแล้วก็เปลี่ยนการ์ดเป็นการ์ด legend อะไรเงี้ยคือลดค่าด้อยค่าการ์ดที่เติมมานะครับด้วยเหตุผล2หลักนี้นะครับ2ข้อนี้ทำให้ ID ของพวกเราที่เล่นๆกันเนี่ยนะครับมีนักเตะล้นทีมครับมีนักเตะมีตัวเลือกอยู่ใน ID ของเรากันเยอะมากๆนะครับแม้กระทั่งสายฟรีถ้าเล่นมานานนะครับก็มีการ์ดไฮไลท์มีการ์ดเขียวกันล้นทีมมีตัวเลือกและถ้าถามว่าในการเอาไปใช้งานทุกวันนี้การ์ดไฮไลท์การ์ดเขียวมันก็ยังสามารถต่อกรกับการ์ด Epic Big Time อันนี้เราไม่พูดถึงฝีมือนะมันยังสามารถที่พอจะสู้กันได้อยู่นะครับถ้าฝีมือของเราดีแต่ถ้าเกิดฝีมือเท่ากันนะครับผม Epic Big Time โดยเฉพาะเมสซี่ตัวนี้108นะครับก็จะได้เปรียบเราพูดถึงฝีมือเท่ากันนะเวลาเรารีวิวแพ็คหรือรีวิวนักเตะหรือเปรียบเทียบอะไรแบบนี้นะครับผมอ่ะแล้วก็ตัดประเด็นเรื่องของจังหวะ AI ออกไปด้วยนะ บางคนบอกว่า AI ไม่ดีเดี๋ยวไม่เข้าข้าง AI หรือไงอ่ะอย่าไม่เราผมไม่อยากแตกประเด็นเยอะนะครับเอาที่แพ็คก่อนคลิปนี้มาดูที่แพ็ค Barcelona ครับแพ็ค Barcelona นะครับโอเคอย่างที่บอกไปว่าคลิปนี้อาจจะไม่ได้ขออนุญาตแบบซื้อมายกแพ็คแล้วก็อัพให้ดูรีวิวเต็มๆทุกตัวเหมือนกับตอนที่ผ่านๆมานะครับเหมือนกับอาร์เซนอลนะครับแต่ผมจะพูดให้คิดนะครับพูดให้คิดตามนะครับว่าคนที่กำลังตัดสินใจนะครับว่าจะซื้อแพ็คบาซ่าหรือว่าจะเอาทองไปเปิดตามล่า MSN นะผมเป็นแฟนบาซ่าสมมุติผมเป็นแฟนบาซ่าผมจะซื้อแพ็คนี้หรือว่าผมจะไปเปิด MSN ดีนะครับเปรียบเทียบง่ายๆครับผมแพ็คนี้มีเวลาอีกประมาณเกือบ3เดือนนะครับผมส่วน MSN มีเวลาอีก10กว่าวันก็คือ2สัปดาห์เนาะแต่ว่าอันนั้นขึ้นอยู่กับดวงไงสุ่มนะครับแต่อันนี้ 1,500 ทองนะครับ common วิธีคิดง่ายๆเลยนะครับผมก็คือถ้าเกิดคุณอยากได้เลยถ้าคุณเป็นแฟนบาซ่านะคุณอยากได้เลยคุณก็จัดไปก่อน 1,500 ทอง <laughs> แต่คำนวณเวลาด้วยนะครับถ้าเกิดคุณเป็นสายเปย์คุณเติมนิดๆหน่อยๆเติมบ้างนะครับ 1,500 ทองแป๊บเดียวหรือถ้าเกิดเป็นสายฟรีนะครับก็เก็บประมาณทักเดือนกว่าๆก็น่าจะได้นะครับ 1,500 ทองนะแต่คุณก็จะพลาดโอกาสในการสุ่ม MSN ซึ่งหลายคนก็บอกว่าโอ้โหแพ็คแบบนี้ค่าพลังสเกลค่าพลัง 105 106 108 แบบนี้เนี่ยมันไม่ได้มาบ่อยนะครับผมนะโอเคนะแต่แพ็คการ์ดไฮไลท์นะครับเดี๋ยวก็แจกในเนื่องในโอกาสนู่นนี่นั่นโดยเฉพาะพวก partner การ์ดไฮไลท์สเกลค่าพลังขนาดนี้นะผมบอกเลยนะครับการ์ดไฮไลท์ทุกวันนี้นะฮะ ความรู้สึกมันเหมือนเข้าไปใกล้เคียงการ์ด standard ขึ้นไปทุกทีแล้วทุกคน คิดเหมือนผมไหมเวลาเปิดพวก epic ต่างๆ นานานะครับผมการ์ดไฮไลท์ที่อยู่ในแพ็ค epic การ์ด Showtime นะครับส่วนใหญ่พอได้ไปนะครับก็ขายทิ้งทันที ขายเพื่อจะเอา Select Booster ไปใส่ให้กับตัว Epic โอ้โห การ์ดไฮไลท์ มันมีคุณค่าตกไปขนาดนั้นเชียวนะ เว้นแต่คนที่ทำ full team นะครับผมก็อยากได้เนี่ยเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะฮะของเพื่อนใน MSN เผื่อของเพื่อนในบาร์เซโลนายุค 2015 อะไรเงี้ยเก็บไว้เป็นสีสันสร้าง line up ไว้เป็นสีสันก็อีกมุมหนึ่งนะครับ แต่ถ้าใครที่แบบต้องการจัดทีมที่ดีที่สุดใน ID ของตัวเองนะครับ ก็ขายกดขายกดขายเอา Select Booster ไปใส่ Booster ไม่ที่2ให้ตุกกับตัวหลักอะไรเงี้ยมันก็มีเยอะนะครับ เวลาเราเปรียบเทียบก็เปรียบเทียบหลายๆคนนะที่เขามีวิธีคิดหรือมีวิธีเล่นที่ต่างกับเราด้วยนะเราอย่าพยายามเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางนะครับผมถูกไหมแต่ว่ามันแค่เกมครับมันแค่เกมใครเล่นสนุกแบบไหนก็เล่นไปแบบนั้นนะไม่มีใครผิดใครถูกนะครับแต่ว่าผมแค่มาแชร์มาแบ่งปันนะครับวิธีการเล่นของคนอื่นๆที่เขาเล่นกันเผื่อคุณอาจจะนึกไม่ถึงก็ได้นะครับอ่ะย้อนมาที่แพ็คบาซ่าครับควรซื้อหรือไม่นะครับถ้าคุณเป็นแฟนบาซ่าก็อย่างที่บอกไปนะครับ1,500 ทองของแต่ละคนมันไม่มีค่าไม่เท่ากันนะถ้าคุณอยากได้ตัวสะสมไว้โอเคจัดไป 1,500 ทองและได้ฮันที่ฟิกด้วยเดี๋ยวเราพูดถึงฮันที่ฟิกด้วยนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าไอ้แพ็ค MSN เนี่ยโอ้โหนานปีที่หนจะมานะครับผมถ้าสมมุติว่าผมมี 1,500 ทองนะครับผมจะเอา 1,500 ทอง ซื้อแพ็คนี้หรือไปสุ่มดีนะครับผมตอบเลยผมกล้าตอบเลย ผมจะสุ่มก่อนครับสุ่มก่อนครับแต่ถ้าไม่ได้เราก็แค่เสียใจ <laughs> แต่แพ็คนี้อีก 80 วันฮะถ้าอยากได้ค่อยเก็บทองใหม่แล้วมาซื้อนะสำหรับผมเองนะแต่แต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ทีนี้สำหรับใครที่ได้แล้ว MSN แล้วหรือว่าเรามาดูรายละเอียดในเรื่องของนักเตะและโค้ชบ้างแล้วกันนะครับบางคนไม่อยากวัดดวงไงครับเนาะเพราะเห็นคนอื่นเกลือเนี่ยนะกว่าจะเก็บทองได้โอ้โหผมเห็นแล้วท้อแทนนะบางคนบอกว่าผมไม่ใส่ฟรีเก็บทองไว้ 2,000 กดไปไม่ได้อะไรสักตัวนึงเลยเนี่ยก็มีนะฮะอันนั้นเราก็เห็นใจเขานะครับบางคนก็กลัวว่าอยากจะเป็นแบบนั้นนะครับอุตส่าห์เก็บทองมาได้นะครับถ้าคิดว่าจะซื้อนะครับแบบไม่อยากสุ่มไม่อยากวัดดวงนะลองดูสิ่งที่เราจะได้ในแพ็คนี้นะครับผมแน่นอนครับเราได้หมดนี้เลยใช่ไหมนะครับดูที่นักเตะก่อนแล้วกันอย่างที่ผมบอกไปว่าการ์ดไฮไลท์ตอนนี้นะคุณค่าของมันน่ะมันเกือบจะใกล้การ์ด standard ขึ้นไปทุกทีแล้วนะครับเว้นสำหรับคนที่เล่นมานานนะไม่เกี่ยวกับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นโอเคถ้าเกิดคุณเพิ่งเริ่มสมัคร ID เพิ่งโหลดเกมมาเพิ่งเล่นนะครับผมตัวพวกนี้มันใช้ได้ในระยะต้นนะครับใช้ไปเลยนะครับถ้า ID คุณเพิ่งเริ่มเล่นนะครับแต่ก็ย้อนไปสิ่งที่ผมบอกถ้าเกิดใครเล่นมานานแล้วนะครับพี่โคไม่เปลี่ยนการ์ดนะครับไม่มีหมดสัญญาแล้วเพราะฉะนั้นนักเตะของเราล้นทีมเว้นแต่คุณจะไปขายทิ้งหมดเอา Select Booster นั่นแหละอีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นการ์ดไฮไลท์อะครับถามว่าค่าพลังสเกลค่าพลังเนี่ยมันก็90 ปลายๆนะ90 ปลายๆอย่างเลวานนี่ก็แจกเยอะเหลือเกินนะครับในนี้ก็มาอีกนะครับบางคนเบื่อหน้าการ์ดเขียวก็มาบ่อยเหลือเกินฟอร์มก็ดีนะครับอย่างบางตัวนะลาฟินยา90 ปลายๆนะครับก็พอใช้ได้กุนเด้ก็มีร่างอื่นที่ดีกว่าหลายร่างอยู่นะครับผมลองไปเปรียบเทียบแล้วโอโม่นะครับก็มี Showtime มาแล้วนะครับผมถ้าจะให้ เลือกมาสัก 2-3 ตัวเอาไปใช้งานเนี่ยผมก็อาจจะเลือกเปดี้เปดี้ก็ตัน100นะครับผมซึ่งเปดี้ก็มีการ์ดออกมาเยอะมากนะครับแต่มันก็ขึ้นอยู่กับ ID ของเราด้วย ID ของคนที่ซื้อไปด้วยนะครับมีตัวนักเตะเยอะอยู่หรือเปล่านะครับถ้าเอาไปใช้งานก็มีแฟร์นันโตเรสตัวหนึ่งที่ค่าพลังสูงนะครับอาจจะไป100นะครับถูกไหมมันก็มีอยู่ประมาณนี้นะฮะส่วนโค้ชนะครับฮันซี่ฟลิกประเด็นมันอยู่ที่สไตล์ครับสไตล์เป็น possession game สไตล์ต่อบอลครองบอลนะครับนักเตะก็จะเคลื่อนที่เข้าหาตัวที่ครองบอลอยู่ช่วยรอจังหวะรับบอลนะครับอาจจะขึ้นวิ่งขึ้นหน้าหรือวิ่งสวนกลับไม่ไวเท่า quick counter หรือ long ball counter นะครับ ความนิยมในการใช้ possession game มีไหมมีครับแต่ผมคิดว่าน้อยกว่า quick counter อยู่พอสมควรแล้วก็น้อยกว่า long ball counter ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอาจจะเหมาะสำหรับคนที่ชอบต่อบอลแต่ถ้าเกิดใครเล่นแบบวัยรุ่นนะครับผมชอบสวนกลับไวๆนะต่อบอลไปข้างหน้าไวๆสไตล์นี้จะไม่ตอบโจทย์ครับนะแต่ว่าไอสิ่งที่มันดึงดูดก็คือตัว booster 2 เม็ดเนี่ยแหละครับผมโค้ช boost 2 เม็ดตอนนี้มีแค่อาร์เตต้ากับฮันซี่ฟลิกนะครับซึ่งมันมีผลทำให้ค่าพลัง overall นักเตะบางคนในเกมเนี่ยค่าพลังสูงกว่า booster เก่าที่เป็นพวกอลองโซนะเดอชองที่มี boost เดียวเนี่ยมันเริ่ม มีภาษีที่ดีขึ้นนะครับสำหรับโค้ช boost 2 เม็ดนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นสไตล์ possession game แต่มันก็ดึงดูดทำให้มีคนอยากได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมไปลองเล่นก็ได้ possession game เพราะว่าผมเอาไปใช้แล้วรู้สึกผมอัพตัวนี้ทำให้ค่าพลังลูกรักของผมเพิ่มขึ้นนะก็มีอาจจะมีเหตุผลแบบนั้นก็ได้นะครับผมแต่ผมบอกเลยนะครับผมนี่เป็นแพ็ค partner ในอีเวนท์ที่เกี่ยวข้องกับ eFootball Championship นะครับนี่เป็นสโมสรที่ 2 แพ็คที่ 2 นะครับผมต่อจากบาร์เซโลนานะครับบาร์เซโลนาอาร์เตต้า long ball counter นะครับผมนะมี2 boost เหมือนกันนะครับแล้วฮันซี่ฟลิก possession game นะครับผมเป็น booster คนที่2นะครับผมที่ออกมาและต่อไปนะครับก็ยังเหลือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็คงเป็นอโมริมนะคนใหม่โค้ชใหม่นะครับผมบาเยิร์นมิวนิกอินเตอร์มิลานและเอซีมิลานตามมาครับถ้าเกิดคุณอยากได้แค่โค้ชนะครับอดใจรอนิดนึงครับ eFootball Championship เนี่ยตอนนี้ทยอยเตะกันต่อเนื่องนะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับคือเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามันจะเป็นคิวของ AC มิลานนะฮะที่จะเป็นอีเวนต์ของ eFootball Championship นะครับผมถ้าให้คาดการณ์นะครับผมสัปดาห์หน้าก็อาจจะมีแพ็คแบบนี้ของ AC มิลานมาอีกเดี๋ยวเราก็ไปดูว่าโค้ชมิลานเป็นสไตล์ไหนนะครับก็คงเป็น2 boost เหมือนกันนะครับหรือถ้าเกิดว่าใครจะรอโค้ช boost แยกมาขายนะครับผมตอนนั้นเราก็คาดกันว่าโค้ช boost แยกมาขายเนี่ยจะมี2 boost นะครับเหมือนกับตอนอาร์เตต้าแต่สุดท้ายพอปาติกเวล่ามานะครับก็มีแค่ boost เดียวนะครับก็เป็นไปได้ว่า boost เดียวแต่ว่า2สไตล์นะต่างกันนะแต่ว่ามันก็เป็นไปได้ว่าถ้าเกิดจะมีโค้ชมาแยกขายแบบนี้นะครับโคอาจจะกักๆไว้ก่อนในเหตุผลด้านการตลาดนะครับที่จะมีโค้ช boost ออกมาแยกมาแต่ว่ามีแค่ boost เดียวนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับใครที่รอโค้ชแยกออกมาเนี่ยครับผมอาจจะต้องรอไปอีกสักพักหนึ่งนะครับผมรออะไรให้มันลงตัวจังหวะลงตัวนะครับก็พี่โคอาจจะแยกโค้ชมาให้อีกทีหนึ่งเรื่องโค้ชตำนานอะไรต่างๆนานานะครับผมโค้ชโยฮันคัพคานาวาโลก็ต้องรอเป็นช่วงๆนะครับอันนั้นเป็นเรื่องของอนาคตนะครับยังไม่มีใครตอบได้หรอกนะก็ได้แค่เป็นการคาดการณ์กันไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณต้องการแค่โค้ชนะครับเดี๋ยวอดใจรอหน่อยครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าอาจจะมีแพ็คของมิลานมาอีกแล้วสัปดาห์ต่อๆไป นะครับผมอินเตอร์แมนยูบาเยิร์นก็อาจจะตามมาด้วย แล้วแพ็คบาร์เซโลนาแพ็คนี้ก็จะยังคงอยู่เหมือนกัน เพราะว่ามันอยู่อีกตั้ง 81 วันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นพอถึงเวลาตอนนั้นคุณมีเวลาเปรียบเทียบอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดคุณต้องการแค่โค้ชสไตล์ไหนแบบไหนนะครับ แต่ถ้าเป็น ID เริ่มเล่นใหม่นะยังมีตัวการ์ดเก่าๆไม่เยอะนะครับผมแล้วก็เติมบ้างเป็นกระใสนะครับ 1,500 ทองก็คุ้มค่าอยู่แล้วนะครับถ้าเรื่องของความคุ้มมันเอาไปใช้งานคุ้มอยู่แล้ว ในกรณีที่เราเป็น ID ใหม่และเรามีการ์ดไม่เยอะนะครับแต่ตอนนี้ครับปั้น ID ใหม่สร้าง ID ใหม่พี่โคก็แจกเยอะเหมือนกันนะครับผมเนาะไม่ต้องซื้อแพ็คนี้จริงๆก็มีการ์ดไฮไลท์อยู่ล้นทีมอยู่เหมือนกัน <laughs> เปิดมาก็ได้เมสซี่ Showtime อันนี้เลยนะครับ ID ใหม่นะแล้วก็มี login ได้โฟเดนเอ็มบัปเป้อะไรอีกนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวครับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับผมสร้าง ID ใหม่เนี่ยมีการ์ดไฮไลท์แจกเยอะนะครับแล้วก็แจกอะไรอีกนะจอร์ดี้อัลบ้าอะไรพวกนี้นะครับเนี่ยจอร์ดี้อัลบ้าแล้วก็ไปสุ่มนู่นสุ่มนี่เดี๋ยวก็ได้อีกครับเนี่ย จอร์ดี้อัลบ้าบุสเกตแล้วเนี่ยครับผมถ้าอยากได้การ์ดไฮไลท์นะสเกลเดียวกันด้วยนะครับนี่บาซ่า 2015 นะครับของเพื่อนก็ยังเอาไปใช้ได้อยู่ครับเพราะฉะนั้นเหตุผลมีเพียงหนึ่งเดียวนะครับถ้าเกิดคุณต้องการแพ็คบาร์เซโลนาตอนนี้นะครับผมคือ 1 คุณเป็นแฟนบาซ่าอยากจะเก็บตัวไว้ด้วยนะครับอ่ะเพิ่มอีกข้อหนึ่งก็คือ 2 คุณอาจจะเป็น ID ใหม่ที่ 1,500 ทอง ถือว่าไม่ได้เยอะเลยสำหรับการลงทุนนะครับอ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมใจเย็นนิดนึงนะแพ็คมีตั้ง 81 วันเลยนะครับเดี๋ยวพอผ่านไปสักพักนะครับความอยากได้ของคุณก็อาจจะลดลงก็ได้นะครับผมก็พูดตรงๆ ส่วนตัวผมก็ไม่ได้ซื้อนะครับเพราะว่า ว่าจะเอาทองไปลุ้น MSN มากกว่านะ <laughs> แล้วก็ Position Game ก็อาจจะไม่ใช่สไตล์หลักของผมด้วยนะเล่นได้แต่อาจจะไม่ใช่สไตล์หลักนะครับผม <laughs> โอเคครับก็มีประมาณนี้นะครับขออภัยด้วยที่อาจจะไม่ได้ดึงซื้อมาแล้วก็อัพให้ดูทุกตัวเหมือนกับคลิปที่ผ่านมานะครับเพราะว่าก็อย่างที่บอกเลยครับผลตอบรับมันไม่ได้ดีนะครับแล้วคนก็ไม่ได้ใช้หมดทุกตัวนะครับแล้วมันก็เปลืองผมด้วยนะครับผมที่อัพมันก็นะมันก็เริ่มล่อยหลอลงไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับโอเคนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi review นะครับผม bomzaghi4 ทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมสามารถกดแฮชแท็กรีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
สามารถกด # รีวิวตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I